เสร็จแล้วก็จะนำผมที่ทางคณะเจ้าภาพได้ปลงผมนั้นนะครับเสร็จแล้ว วันนี้ก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระล้างร่างกายให้กับพ่อนาค โดยเป็นโต๊ะจีนนะครับไว้คอยต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่โรงเรียนอนุบาลลาดยาว อาคารประถมประสิทธิ์พิทยาคารนะครับ เพื่อที่จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านจะ นำพ่อนาค ไปสอนพ่อนาคแสดงธรรมภายในพระอุโบสถเลยนะครับเสร็จแล้วส่วนคุณแม่สัจจากับ อาจารย์จินดาก็จะได้ร่วมกัน คุณแม่สัจจาเลยนั่งก่อนเลยนะครับพระในบ้านของพ่อนาคนะครับ อาจารย์สมบูรณ์นะครับพ่อนาคก็จะกล่าวขอเข้ามาซึ่งบางครั้ง ท่านอาจจะล่วงเกินทุกท่านด้วยกายวาจาใจเอมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม กรรมใดๆทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า นายธิษณะ วัดเกี้ยวพง ได้ล่วงเกิน ทุกท่าน ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ทั้งเจตนา และไม่เจตนา ขอให้ทุกท่าน จงได้โปรดอโหสิกรรม ท่าน ตลอดกาลนานเทิน ครับไปกราบที่ตักไล่มาเลยเนาะกราบที่ตักของพ่อนะครับทั้งภาพเก็บภาพไปเลยนะฮะ คุณแม่ห้ามร้องไห้นะฮะ <laughs> สุเจนนะฮะไม่มีลูกนะท่านผอสุเจนนะไม่มีลูก อิ่มไปด้วยความพ่อนาคนะครับได้ทำหน้าที่ของอภิชา
ไอ้นิดไอ้เนิร์ดมาดิ
จับมือกันก็ได้นะคุณพ่อคุณแม่ คู่กันก็ได้ คู่กันก็ได้นะครับ
เนิร์ดมา
ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ ผ่านธัญกรก็ขออนุญาตนะครับเข้าแถว
จับใบด้วย
ตัดไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากจะตัดแล้วซึ่งกิเลสนะครับ ก็จะพ่อนาคนะครับตั้งใจ ในครั้งนี้นะครับที่จะ บวชแม่เลิศล่าสุดทาทาน ใครจะปา จนขาดใจ สิ้นวายปานนะครับ เลี้ยงดู ลูกชายของเราถึง20 ปีเลยนะครับการรอคอยถึง20 ปีไม่ใช่เวลาเล็กน้อยนะครับ เชิญเลยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ร่วมกันปลงผมพ่อนาคธิษณะเสร็จแล้ว นะเราก็จะให้การปลงผมนะฮะ เดี๋ยวจะ ปลงผมพ่อนาค ผิดพลาดไป <laughs> ขณะนี้เพื่อนๆใจไหมพ่อนาค ยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยอิ่มไปด้วยบุญด้วยกุศล คุณอากานะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทางเจ้าภาพได้จัดสถานที่เป็นโต๊ะจีนนะครับที่อาคารประถมสิทธิพิทยาคารนะครับเขาบอกงานใดๆไม่อิ่มบุญเท่ากับงาน อุเรียนเชิญเลยนะเรียนเชิญเลยที่ให้เกียรติเดินทางมาพี่ชายซึ่งเป็นนายแพทย์นะมา <laughs> ภาพนี้เก็บภาพนานๆนะครับเป็นพี่ชายที่ของพี่ นะก็ได้บุญ ให้จับอาจารย์ยินดาหลบไปเลยจะร้องให้อีกก็เด็กเพราะๆกันไปสักครู่นะครับเดี๋ยว ท่านที่ ให้เกียรติเดินทางมาถึงก็ มาร่วมอนุโม
เจ้าทิ้งความร้ายทั้งหลายให้หมดถือคำมาบทนะเป็นคำสั่งสอนเป็นสองทรงศีลนะแบบชิน นวร มาหากพบคนผิดนะจะติดตกตมมีแต่โสมมาทำให้มองมัวพอหน้าฉันนี้ ไม่มีทางผิดห่วงความห่วงโลกี มีได้ยินดี ในอังวิชา
ครับ นี่แหละครับ พระอรหันต์ชั้นอุดมหรือพระแม่ท่านยิ่งใหญ่ใกล้ลูกผูกพนอ พ่อแม่หนอลูกนี้คิดเป็นนิดเอ่ยนะครับวันนี้พ่อนาคธิษณะ ญาติญาตินะครับญาติญาติก็ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยนะครับ มาเลยนะครับรถที่มือก็อย่างเดียวก็ได้นะเดี๋ยวท่านจะหนาวอ่ะเด็ก และตอนนี้พ่อนาคยังหาคนอุ้มหมอนอยู่เนี่ยอยู่ในใจอย่างหมดเลยเนี่ย อยู่เวรครับ อยู่เวรเนี่ย เวรย่อมระงับด้วยการไม่เข้าเวรนะครับ เวียนรอบพระอุโบสถนะสวดอิติปิโสเลยนะ อย่าไปสวดอย่างอื่นนะ คุณดูงานอาจารย์เอกอาจารย์วินัยดูงานอย่างเดียวเลยนะคงอีกไม่นานแล้วนะ จะได้ ทำการ
ไม่เรียกอะไรเรื่องคุณรัตนา
ไปส่งพระมาสักครู่นี้เอง
ไม่เรียกไม่พอบอกไม่มีใครแล้วมั้ง ไม่หันมองด้วย เออไม่มีใครแล้วมั้งไม่เรียกไม่พอ
รถที่มือ รถที่มือรถที่ตัวนะครับ
ไอ้แป้งอะ
หนาวไหมพ่อนาคหนาวไหม พ่อนาคหนาว เข้าพระอุโบสถจะ มีคนมาช่วยถือหมอนนะครับ
จิตใจเนี่ยให้มันสะอาดเข้าใจไหม
ตอนนี้ท่านแสดงธรรมก็ฟังพี่ชายนะเป็นนายแพทย์นะ บอกน้องนะก็ถือว่า วันนี้นะครับ อยู่ในช่วงกลิ่นไอขอ มาร่วมกัน ส่งน้ำนะครับ มาอาบน้ำพ่อนาคนะครับเพื่อเป็นอานิสงส์ให้กับตัวพ่อนาคเองและก็ตัวก็ มาบวชช่วงบ่าย เพราะกำหนดการนั้น จะเริ่มนำพ่อนาคไปทำการอุปสมบทจิตใจนั้น ก็จะเป็นการชำระล้าง เจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารเช้าเป็นข้าวต้มนะครับอร่อย อ๋อผู้สูงอายุก่อนใช่ไหม ผมเลยเปลี่ยนชุดสีขาว
หนึ่งสองสาม
ชวนเยอะซะด้วย
2 3 4ครับไว้1 2 3
โอเค
หน้านี้เสร็จแล้วไปเช็ดนูนต่อ
เช็ดหน้าแม่ต่อ
หรือว่าเราควรชิลเพื่อที่เราจะได้สนุกกับ
เอาเช้า
ได้
ต้นถ่ายรูป
ผู้หญิงผู้หญิง
1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4ครับ1 2 3
พ่อมาถ่ายรูปแม่มา
แม่ลูกมาแม่ลูกมา
ตอนลงในอยู่ตรงไหนเนี่ย
หน้าลุง
ขอหน้ารอๆหน่อยขอหน้ารอๆหน่อย
รับท่านผู้มีเกียรตินะครับเข้าสู่การเลี้ยงนะครับกราบลาอุปสมบทของพ่อนาคธิษณะวัดเกี้ยวพงนะครับซึ่ง พ่อนาคนะครับธิษณะ วัดเกี้ยวพงนั้นนะครับก็เป็น ลูกชายนะครับหัวแก้วหัวแหวนนะครับของคุณครูสมบูรณ์นะครับและคุณแม่สัจจาวัดเกี้ยวพงนะครับซึ่งวันนี้นะครับลูกชายนะครับก็จะได้ ท่านผู้อำนวยการสุเจนและคุณครูจินดาเนี่ยนะครับไม่มีบุตรชายนะครับมีเพียงบุตรสาวสองท่านนะครับก็คือ คุณหมอปอกับคุณหมอแป้งนะครับดังนั้นนะครับ คุณสมบูรณ์นะครับคุณครูสมบูรณ์นะครับจึงได้ยกบุตรชายนะครับให้กับท่านผู้อำนวยการสุเจนชาญธัญกรและก็คุณครูจินดาชาญธัญกรนะครับได้จัดพิธีอุปสมบทในครั้งนี้นะครับก็หลายๆท่านสงสัยเชิญท่านผู้อำนวยการสุเจนชาญธัญกรนะครับคุณครูจินดาชาญธัญกรนะครับคุณครูสมบูรณ์วัดเกี้ยวพงษ์และคุณครูสัจจาวัดเกี้ยวพงษ์พร้อมทั้งพ่อนาคทิษณะวัดเกี้ยวพงษ์ครับขึ้นสู่บนเวทีครับขอกราบเรียนเชิญครับ นะเมื่อวานที่ผ่านมานะครับที่วัดใหญ่ลาดยาวก็มีการคัดเลือกทหารนะครับนี่ก็เป็นหน้าที่ของชายไทยนะครับและอีกประการหนึ่งก็คือการมากมายนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญนะครับตัวแทนนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่วันนี้นะครับมาร่วมพิธีนะครับให้โอกาสมาคล้องมาลัยนะครับแล้วก็กล่าวให้โอวาทอนุโมทนาบุญท่านทองสุขอยู่ศรีครับอดีตท่านผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต2นะครับซึ่งปัจจุบัน
เรียนท่านสุเทพ พงษ์พานิชอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวนะครับ ท่านเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจเดินทางไกลมาจากบางมูลนาคพิจิตร มาร่วมแสดงความยินดีกับตาเจน ท่านผอ.สุเจนนี่นะครับแกก็โทรไปบอกว่า จะบวช เราก็นึกว่าจะอยากจะบวชตาเจนก็มีลูกชายนะ คุณจินดาจะต้องไปจัดการตาเจนว่าไปเอาลูกตรงไหนมา เป็นหลานนะครับตั้งใจนี่คือความตั้งใจคนที่จะบวชแล้วพ่อนาค ธิษณะ วัดเกี้ยวพงเนี่ยตอนนี้เรียน ที่ ดอนกระดูกเนื้อนะครับก็ถือว่า ได้ทำงานทำการ นะครับ
ครับ ก็ พระนาคนกนะครับแล้วก็ท่านเจ้าภาพนะครับท่านผอ.สุเจนท่านอาจารย์จินดานะครับแล้วก็พ่อนาคแม่นาคนะครับท่านอาจารย์สมบูรณ์แล้วก็ท่านอาจารย์สัจจานะครับ วันนี้นะครับก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับที่เป็นสิริมงคลของงานนะครับเป็นก็รู้สึกปลื้มตันใจด้วยนะครับที่ว่าท่านเจ้าภาพนะครับได้ โอกาสนะทำบุญครั้งใหญ่สุดของชีวิตก็คือนี้นะครับก็แสดงว่าทุกท่านนะครับที่มาณที่นี้ก็มีความตั้งใจที่จะมาอนุโมทนาบุญในงานบวชของพระนาคนุในครั้งนี้ด้วย นะครับการบวชนะครับถือว่าในโอกาสที่เป็นสิริมงคลอันนี้นะครับผมก็ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับขออำนวยพรประสาทพรให้ท่านเจ้าภาพนะครับท่านผอ.สุเจนท่านอาจารย์จินดานะครับท่านอาจารย์สมบูรณ์และก็ท่านอาจารย์สัจจานะครับแล้วก็รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ประสบแต่ความสุขความโชคดีและก็ได้บุญในงานกุศลในครั้งนี้อย่างเต็มที่นะครับขอขอบคุณมากครับ
นะครับอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
นะคะ ท่านรองรุ่งสุพงษ์ท่านรองสมเจนิต และกับท่านผอ.สุเจนและภรรยารวมทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะเชื่อว่าในวันนี้นะคะโรงเรียนอนุบาลลาดยาวด้วยความยินดีที่ท่านผอ.สุเจนนะคะได้มาจัดงานบวชที่โรงเรียนอนุบาลลาดยาว ซึ่งดิฉันเนี่ยต้องบอกว่าหอประชุมแห่งนี้ความสำเร็จของท่านผอ.เป็นความที่ชื่นบานในหัวใจของครูอนุบาลลาดยาวทุกคนซึ่งท่านมาใช้สถานที่นี้ในการบวชหลานนะคะและท่านเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญของโรงเรียนอนุบาลลาดยาวอย่างแท้นี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นบุญกุศลของท่านผอ.สุเจและครอบครัวทำให้บุญกุศลตรงนี้ได้ค้ำจุนนาคนะคะให้มีหัวใจที่ร่มเย็นและเป็นสุขก็ขออวยพรนะคะให้นาคเนี่ยเป็นนาคที่สมบูรณ์ ทั้งที่ทำความดีให้กับพ่อแม่และท่านผอ.สุเจนและครอบครัวด้วยค่ะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กับเรียนท่านทองสุขอยู่ศรี ท่านสุเทพวงศ์พานิช พยชยาภาผลหอม ท่านผู้นำท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กับผมและครอบครัว ทั้งวัดเกี้ยวพงและชาญธัญกร รู้สึก ปลาบปลื้มปิติยินดีในกัลยาณมิตรที่แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายได้มา ร่วมแสดงความ ยินดีในการอุปสมบทของครอบครัวของกระผมในวันนี้ กัลยาณมิตรที่ดีในวันนี้กระผมและครอบครัวจะจดจำและซาบซึ้ง ไปอีกนานแสนนาน มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ผมและครอบครัวนะครับจะตอบแทนกัลยาณมิตรที่ดีในวันนี้ได้กับผมและครอบครัวยินดีที่จะ
ของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนาะแต่สิ่งที่ยินดีและปลื้มใจที่สุดคือ พ่อนาคเขาเคยพูดตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเล็กๆอะค่ะ ว่าพี่นัทครับพี่นัทบวชให้พ่อกับแม่นะส่วนนุจะบวชให้อาจินกับอาเจนซึ่งเราคิดว่ามันเป็นคำพูดของเด็กๆอะค่ะคือไม่คิดว่าเมื่อเขาโตขึ้นมาแล้วเขายังยืนยันคำเดิม เราจึงรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจสูงมากเนาะ นะคะก็ปลื้มใจค่ะยินดีนะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานวันนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้ทาง พ่อนาคแม่นาคนะคะได้ตอบแทนก็เรียนเชิญนะคะยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
กราบขอบ
ขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับก็ขออโหสิกรรมนะครับกับ ทุกๆท่านที่ได้เคยกระทำไว้ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือลับหลังนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้มาร่วมบุญร่วมบวชกันนะครับวันนี้ ครับขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณ
สวัสดีครับ แล้วนี่
ถ่ายไอจีดุกดิกกัน
แก้มแดงแจ๋เลย
สาวแหลบ้านนาแล้วกันนะครับจึงเสนอกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมจัดให้ตามคำขอ ขอบคุณทางด้านน้องต้อยที่แนะนำมาด้วยแล้วกันนะฮะกับผลงานเพลงนี้จ้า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  ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงไอ้พร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจะรอวันนั้นวัน มีว่า ถ้านางรำจ๋าขอเสียงหน่อยเลย ถ้าพี่จะทำบุญ ต่อคุณพระ ชาติพี่จะ อ่อนนานน้องจากคนดี ก่อนลาน้องเธอ เป็นพระ จะมาเป็นทบาทโปรดเจ้า แต่ถ้าหากน้องเจ้าใจเขาเพียก็จะให้อภัย ประธานในวันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ้อ ขอลาออกด้วยอาวรด้วยรักษา ที่อ่อนดา
ที่จะบวชแล้วนะ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
ปล่อยรวย
เอาเสียงและลาโอ้ความรักพี่โสแสนมาต้องทำเรารักเพราะไม่มาเธอก็ไอ้สดสัญญาเพราะว่าผมจนนะต้องทางหน้ามนต์และเมื่อชมสิ้นใจ
มาสู่ขอพระขอวันนี้ แต่องค์เอ๋ยต้องกลับทำตนความไว้ไม่ลงผมเลี้ยงไม่พอ
คุณพ่อครับผมแย่
ผมแย่
คุณแม่ครับผมจน
ผมจน
แล้วกันนะครับผม
ครับ
วันนี้ทางด้านอุปชาบอกว่า เข้าโบสถ์2 ทุ่ม นะฮะหลังอยู่เงี้ย หลังอย่างนี้เลย ถึงตอนไหนนะ2 ทุ่ม
ออกไปก็ปิดประตูรั้ววัดให้ด้วยนะ
คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ ครับผมจนเอาเสร็จ
เป็นเคยต้องถ่ายผมกินต้องทำแดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายไม่เลยยังอยู่
แต่งตัวมาแมนหุ่นละมานะรักโกแต่งตัวมาแมน
นะโมตัสสะภะคะวะโต พระเสมายักษ์ โพธิรุกขัง เจดียัง สัพพเมโทสัง สาธุ สาธุ
มันมีอันเอาวางข้างในวางข้างใน ตาม แกวงใหม่ครับขอแกวงขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบน ญาติครับญาติที่จะถ่าย 3 2 1 โอเค
ได้ไหมถนัดไหม
ช้าช้าช้าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวรอตะกล้องก่อน